เชิญชมค่ะ
พี่น้อง
น้องไอ้คำจ๋า
ไอ้ผาแดง
พี่พระแดงมาหาแล้วได้เมื่อเนี่ย ใจหักของอายบอบช้ำย้อนไอ้คำนั้นทำสลายเมืองลมดับจมสูญหายเจ้ากับอายเลยบ่ได้ห่วมกัน
ผู้อยู่ว่าน้องบ่ดีเป็นผู้ที่ทำลายความฝันเหตุให้ฟ้าดินลงทันกีดกันความหักสองเฮา
อายว่าคงเป็นบาปกรรมที่มันนำมาจำมาจองแม่นว่าได้พัดปรากน้องแต่ใจอายก็หักคือเก่า
น้องบ่ลืมดอกอายจ้าที่ผ่านมาสัญญาหาเขาตำนานหักอันแสนเศร้าสองเฮาได้แยกทางกัน
เมื่อนี้น้องไอ้คำคือพวกงามแต่น้อเนาะ
ไอ้ผาแดงก็ล้อรอมาเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
เฮ้ยอ่ะ ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปของไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ยผาแดงอายหักบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาหากเจ้าสัมฟ้าแต่ต้องมาจากบัน
อายผาแดงอายอย่าได้โศกสันสิท่าพอกันกับอายทุกชาติไป สิท่าพอกันกับอายทุกชาติไป
อีหลีบ่เนี่ย
อีหลีละเนาะ
อยากจะน้องไอ้คำน่ะตัว
อย่าแต่ไผาแดงละกี่ตัว
บ่ตัวดอก ชาตินี้ที่หากต้องช้ำย้อนไอ้คำขากะหอกดอ
กะย้อนว่าในชาติก่อนกะหอกดอนทำให้ช้ำใจ
ไปดีเด้อน้องอายสิของพ่อกันชาติใหม่
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้ชายในใจ คืออายผาแดง
บ่ว่าชาติหน้าชาติใด ผู้หญิงในใจ คือน้อง ไอ้คำ เฮ้ยยะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย
เฮ้ยยะ
ยะ ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปของไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ยผาแดงเอ้ยหักบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาหักเจ้าสัมฟ้าแต่ต้องมาจา บัน
อายผาแดงอายอย่าได้โศกสันสิท่าพ่อกันกับอายทุกชาติไป สิท่าพ่อกันกับอายทุกชาติไป
ชาตินี้ที่หากต้องช้ำย้อนไอ้คำขากะหอกดอ
ก็ย้อนว่าในชาติก่อนกะหอกดอนทำให้ช้ำใจ
ไปดีเด้อน้องอายสิของพ่อกันชาติใหม่
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้ชายในใจ คืออายผาแดง
บ่ว่าชาติหน้าชาติใด ผู้หญิงในใจ คือน้องไอ้คำ บ่ว่าพบหน้าพบใด
บ่ว่าพบหน้าพบใด ขอให้สองใจ
ขอให้สอง เฮาได้หา
เฮาได้ หา กัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวดๆในพี่น้องทางบ้านสวดๆจากบาทนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มเสียงปรบมือกำลังแรงใจที่มอบให้
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะคะขอบคุณแห่งหางแห่งเสถาพี่น้องที่มอบให้ค่ะแล้วก็วันนี้
แมนครับ <laughs>
มันเป็นอะไรที่พิเศษมากศิวดล ฉันมาเจอเธอแบบบังเอิญจริงๆ
ไม่ <laughs> ไม่อยากจะพูด
ป๊าด
ให้ก่อนเนี่ย
พี่น้อง ดีใจมากเลยค่ะบอกคิดว่าศิวดลสิมาหา อิหลีเด้
ครับ
เพราะว่าวันนี้นะคะไหนๆแม่พรสิรับงานแบบแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลยค่ะแล้วก็วันนี้เราเรารู้ว่าศิวดลมีงานนะคะ
ครับ
แล้วจู่ๆนางมาได้ยังไงก็ไม่รู้ศิวดลฉันคิดถึงเธอ
<laughs>
<laughs> ป๊าดห้ามหยุด ห้ามให้หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ศิวดลเธอ
ไม่หรอก คือ มันเป็นอะไรที่ <laughs> คิดถึงนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น ปีพรหรือ
ค่ะ
ผาแดงนางไอกันแล้วแต่
ใช่
นะครับ แล้วก็
มันเป็นภาพที่หาดูยากมาก
ใช่ครับ
เราไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอกันค่ะ นะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่บังเอิญจริงๆที่ว่า พี่พรสิออกมาเหตุวงไม่เคยได้คุยกับศิวดลเลยค่ะแม้แต่คำเดียวนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่ที่เราไม่ได้คุยกันเลยแม้แต่แม้แต่จะเข้าไปคอมเมนต์ก็ไม่มีค่ะเพราะว่าเราเราเราห่วงตรงนั้นมากศิวดลฉันขอโทษ
บริ แมน
จริงๆ <laughs> หยุดไม่ต้องร้องไห้นะ <laughs> เอาเอาเป็นอันว่าโลกมันกลมพี่น้องไปใส่เขาก็ต้องพอกันอยู่แล้วนะคะไม่สักวันใดสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ร่วมงานกันนะคะผาแดงนางไอสีอยู่ในหัวใจพี่น้องสีอยู่ในตำนานของเฮาสองคนตลอดไปนะคะฝากผลงานผาแดงนางไอด้วยค่ะพี่น้องเฮา <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ว้าแล้วว้าแล้ว อย่าศิวดลไม่ต้องร้องไห้หยุดหยุดหยุดนะคะไม่ร้องไห้คนเก่ง โอเค อ่ะ ฝากฝากผลงานกับพี่กับน้อง นั่น ว่าแล้วตัว ไม่ร้องไห้นะคะเดี๋ยวยังไงเราก็ได้เจอกันอยู่ดีเนาะขอให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ตัวเองสร้างสรรค์ผลงานให้ดีแล้วก็ ขอให้มีแฟนคลับ แบบนี้ตลอดไป ฉันเห็นเธอทุกเวลาแต่แค่ว่าฉันไม่ได้ตรงตรงนั้นฉันไม่ได้ตรงนั้นนะคะศิวดล
บางที หลายคนอาจจะมองว่า วัดเข้มแข็งนะครับ
อืม
แต่บางที่มันมันมีความอ่อนแออยู่ในตัวของมันอยู่
ฉันรู้ ค่ะ
นะครับแล้วก็ มันนี้นะครับถ้าสมมติว่าบ่เป็นไหลของเมดันเพน
ก็คงจะไม่ได้มา
วัดกับบ่ได้มาอีหลีนะครับถือว่าเดือนเพ็ญอำนวยพร
ใช่
เป็นบ้านหลังแรกนะครับแล้วครับเป็นบ้านที่อบอุ่นของวัด
อืม
อีกเมื่อหนึ่งที่วัด ลืมบ่ได้
ใช่
เถิมบ่ได้นะครับถือว่าเป็น คนที่ทำให้ ทุกคนได้หัวจักวัฒน์ศิวดลในมือนี้นะครับวัดวัดก็บ่ได้ว่าวัดมากไกลนะครับ
อืม
แต่มันไกลเกินฝันของเด็กหน่อยคนหนึ่งคนนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆพี่พร
เพราะตอนนั้นฉันก็เลือกเธอเป็นพระเอกไงผาแดงนางไอ่ค่ะ ฉันเป็นคนเลือกเขาเป็นพระเอกคู่กับฉันเองฉันเป็นคนเลือกเธอเป็นพระเอกผาแดง
ก็ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งขอบคุณ ทางบ้านสาวน้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่พรที่
ค่ะ
ให้กำลังใจนะครับให้เกียรติกันแล้วก็
อืม
มีทุกมือนี้ได้วัดบอกเลยมีทุกวันนี้ได้คือ แม่เดือนเพ็ญ พี่พร สาวน้อย
ค่ะ ก็ขอให้
ครูจุก ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณครูจุกขอบคุณครูจอร์จนะครับมีแค่นี้อีหลีครับชีวิต ของเด็กหน่อยคนหนึ่งคือ
<laughs> ฉันฉันไม่ร้องไห้เพราะอะไรเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงอีกเดี๋ยวฉันร้องเพลงไม่ได้ เออเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพอแล้วพอแล้วไม่ร้องไห้นะคะ อืม มื่อนี้เสื้อบว่าบ่เคยคิดว่าสิพ่อเพราะว่าตอนซ้อมตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่หัวเว้นตอนซ้อมหรือซ้อมกับน้องบูธนะคะซ้อมกับบูธจักรพันธ์ค่ะไม่ไม่เคยคิดว่าวัดจะมาเลยค่ะ แล้วเรานางเดินมาเรานั่งอยู่ข้างบนพี่น้องเสียบว่าพี่พ่อนแบบว่าแบบตื่นบักคักเลยว่าเอาเธอมาเด็ดจังไดสิแม่สิวดล <laughs>
พี่พร
อ่า ไม่
วัดเสร็จจากสาวน้อยปุ๊บคือขอขออนุญาตพี่โจนะครับ วัดเหยียบมาลอยยี่ลอยซี คือต้องมาให้ทันงาน นะครับ
ครับ
เพราะรับปากไว้แล้ว
อืม
ว่าสิมาซอยแม่
ครับ
สิมาซอยแม่เดินเพ่นด้วย
ครับครับ
นะครับก็เลย นะครับขออนุญาต on air วันหนึ่งนะครับ <laughs> ขออนุญาต
<laughs>
on air วันหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
นะครับพี่น้องคงคงสิบาวัดเดอร์นะครับเพราะว่า ครอบครัวนะครับครอบครัวจังไหนก็คือครอบครัวนะครับพี่น้องกันนะครับบ่ว่าสิเป็น <laughs> ศิลปินทุกคนนะครับมัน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 อยู่ในสายเลือดจริงๆคำว่าครอบครัวนะครับ เกิดที่ไหน วัดบ่เคยลืมนะครับเกิดอยู่ไสวัดบ่เคยลืมอีหลีนะครับวัดบ่เคยลืม อีหลีนะครับ
เอสิบอกเธอ ฉันเกิดจากตรงนั้น ยี่สิบสองปี แล้วทุกๆคนอยู่ในใจฉันตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราออกมายืนอยู่จุดจุดหนึ่งฉันไม่ได้ดูแลพวกเธอก็แค่นั้นแค่นี้เด้อต้องเข้าใจกัน
ครับเข้าใจกันครับ
โอเค อืมฉันรักเธอนะศิวดล
ขอบคุณ รักเหมือนกัน มันยังอยู่ในความทรงจำเหมือนกันนะครับผาแดงนางไอ
อืม
ขาบ่ตายดอกวัดพรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ไม่มีใครเหมาะ เหมาะกว่าเราไปได้ใช่ไหมศิวดล
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ใช่ใช่ ยิ้มเลย <laughs> ขอบคุณครับ
เอามันครับ
ใช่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 
อืม
<laughs> ครูจอดเบิงเอาเด้อครูจอดบ่ลงจากเวทีได้สิยืนไห้อยู่นี่ล่ะ <laughs> ใช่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  อ่ะพี่น้องเฮานะคะ เฮาได้ปรับความเข้าใจเฮาได้เฮาได้แบบเพ้นกันครั้งแรกมันเป็นอะไรที่สุดสุดๆเพราะว่าตอนออกมาจากกันไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้ไปติดตามไม่ได้อะไรเลย ฉันปล่อยเธอ แต่ฉันเป็นกำลังใจให้เธอห่างๆโอเค
ครับพี่พรมาได้ดีวัดกาได้ดีใจน้ำนะครับ
เจ้าของก็ดูแลตรงนั้นทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ หน้าที่ของใครของมันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เมื่อถึงเวลา
ใช่ เมื่อถึงอสโลแกนเฮาวางได้เอา
เมื่อถึงเวลา เราก็มา
เราก็มา
ทำตามหน้าที่
ทำตามหน้าที
่
เมื่อฟ้าเมตตาปราณีพรภิรดีภูมิใจเหลือเกินสร้างวงขึ้นใหม่ ภายใต้ชื่อเพชรลำเพลินวอนให้แฟนๆพาเดินช่วยเพชรลำเพลินเดินไปด้วย ดี ฉันไม่ลืมเธอศิวดล
ครับ
โอเค
พี่พรก็สิเป็น นางเอกในใจของวัดตลอดไป
ครับ
ครับผม
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรามีอะไรคุยกันหลายอย่างเลย
โอเค ครับ
โอเค
<laughs> เอาให้พี่พรมาพรครับผม
ขอบคุณค่ะ